สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนเกมคู่ที่เรารอคอยมาถึงแล้วครับ เราจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ
นฤบดินทร์ให้ชนานันท์เอาครับทางชิ่งกันนุรุนเสียงกันหลุดเข้าไปล็อกเข้ามาแล้วยิงลูกนี้เป่าไปนิดนึงและลูกนัดเข้ามาซ้ำลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำของทีมไทยครับ1-0นาทีที่ 13 รุ่งรัฐคุณจันทึกครับเป็นคนยิงประตูให้กับไทยขึ้นนำแล้วครับ
โอ้มาเร็วครับ มาเร็วมากครับประตูแรกในเกมนี้ของทีมชาติไทยครับจังหวะของนูรุนศรียันเกมนะครับ
นุรุนศรียันเกมแตะเหมือนเดิมครับ โยนใส่มาหน้าประตูทิติพันธ์ขึ้นไปหมดลูกนี้เป็นประตูครับ2-0ครับโอ้โห ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ
ลูกนี้นี่ไม่ฟาวด้วยนะครับเพราะว่าอามิรุดดินออกมาช้าเองนะครับธิติพันธ์เนี่ยถึงบอลก่อนครับแล้วก็โขกเข้าไปเรียบร้อยเลยครับโล่งๆครับ
สารัตครับให้ไปที่ทิติพันธ์ นุรุนศรีเกมมีฤบินวิ่งอ้อมหลังไปแต่ว่าเลือกเปิดเข้ามาหน้าประตูแล้วหมดลูกนี้เรียบร้อยครับ3-0รุ่งรัฐภูมิจันทึกครับสอดเข้าไปมองลูกนี้เด็ดขาดเหลือเกินครับโอ้และต้องชมว่านุรุนเองก็โยนมาแม่นด้วยแหละครับ
คือลูกนี้ถ้าโหม่งไม่เข้านี่นูรุนต้องวิ่งมาเคลียร์นะครับเพราะว่าลูกนี้เป็นลูก
อีกครั้งหนึ่งครับมาจามาเองก็พลาดง่ายครับทีมไทยพลิกขึ้นมาครับชนานันท์เลี้ยงมือไปแล้วตรงนี้โดนเสียบผู้ตัดสินเฉยแล้วมีนฤบินย้อนมาโอ้โหดูครับ เรียบร้อยครับ มาวิ่งขึ้นมาเติมจังหวะนี้แล้วยิงย้อนสอนไปโดยที่ยิงอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่ว่าทิศทางดีมากๆครับ
โอ้
4-0เข้าไปแล้วครับรอบรองชนะเลิศของซีเกมครั้งที่ 28 แตะมือสตาฟ แตะมือผู้จัดการทีมแล้วครับโชคทวีพรหมรัตน์ ชนาทิพย์ให้เจนรบ มีทิติพันธ์ขยับอยู่ครับเจนรบขวานิรบินยังไม่เติมครับพิรพัฒน์เล่นกับเจนรบกลับมาที่พิรพัฒน์อีกทีให้ชนาทิพย์ยิงลูกนี้โป้โหเป็นประตูที่ 5 จนได้ครับประตูแรกในซีเกมครั้งนี้ของชนาทิพย์สงกระสินครับพยายาม3ครั้งครับต้องรอถึงครั้งที่3แล้วโอ้โหต่อบอลกันดีมากเลยนะครับวีรพัฒน์นวชยาชนาทิพย์สงกระสินและเจนรบสำภาวดีเล่นกัน3คนครับ
โอ้และ3คนนี่ BC เทโรศาสนาส่งเข้าประกวดนะครับมาจากสังกัดเดียวกันครับเติร์ดไทม์ลัคกี้ครับ